สวัสดีครับพี่น้อง FC โฮมสแต็กทุกคนนะครับมื้อนี้ครับสิมาพาทอดปลาทูนะครับนี่ปลาทูซื้อมาใหม่ๆเลย ก่อนอื่นนะครับตั้งน้ำมันให้มันเดือดจักหน่อยก่อน
บ่ได้กินของทะเล
อันนี้เห็นของทะเลอยู่แต่ว่ากับบ่แม่นกุ้งนะครับบ่แม่นกุ้งบ่แม่นปลาหมึกปลอดภัยครับปลอดภัย นี่
ปลาทูมันปลาทูสมุทรสาคร
บ่แม่นปลาทูมาแตะพุ่นดอกครับ
ปลาทูบ้านเชียงใหม่
นี่นะครับใส่ลงไประวังมันฟูเด้อ
ปลาทูบ้านเชียงใหม่ค่ะ
ปลาทูบันเชียงใหม่ครับปลาทูบันเชียงใหม่บ่แม่นปลาทูสมุทรสาครครับปลอดภัยครับหน้าบ่งอข้อบ่หักครับมองนี้ ทอดไปประมาณ 5-6 นาทีหมดแล้วครับจนกว่ามันสิกรอบบ่ต้องใส่ไฟแห้งปานใดนะครับปานกลางปานกลางเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บมันสิขมนี่ครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งการฟดของน้ำมัน แล้วพี่น้องตอนนี้ก็กลับด้านไว้แล้วครับผม ถามมันจังหน่อย ทอดปลาทูมันนี่ โอ้ยมาก็จักเฮายังดอก ไม่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับปานกลาง เดี๋ยวมันสิไหม้น้ำมันกะ สำใดสำหนึ่งเพราะให้มันเครื่องหนึ่งของปลาทูนั่นล่ะ มาทอดสองตัวนี่ละกระทะอย่าไปทอดหลายมันสิติดกัน นี่แหละปลาทูที่แท้เพราะว่ามันมีสองตัว วันทูสองตัว อ้าวพี่น้องครับใกล้สิสุกละอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมรอแป๊บหนึ่ง ทอดให้มัน แหมๆแต่ว่าบ่ต้องให้มันแห้งโพด ประมาณแบบว่าให้มันยังมีความชุ่มฉ่ำของปลาทูอยู่มันจั่งสิแซ่บ นะครับอย่าเฮ็ดแห้งโพด มันสิ มุนอุ้ยปุ้ยแหมมันสิโพเพ สุกแล้วเนาะ สุกแล้วครับพี่น้อง เอาตักใส่ นี่ ปลาทูสองโต วันทู วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสบายดีทุกคนครับ